สวัสดีชาว YouTube ทุกคนพบกับผมในช่อง zystem ในคีครับศึกระหว่างประเทศประชาธิปไตยและประเทศเผด็จการอย่างจีน เริ่มกลับมาดุเดือดอีกครั้งหนึ่งนะฮะ หลังจากหนังยักษ์ใหญ่อย่างมู่หลานเริ่มเข้าโรงเนี่ย ก็มีคนรณรงค์ให้แบนมู่หลานหรือบอยคอตหนังมู่หลานเรื่องนี้ งานนี้พันธมิตรชานมอย่างไทยไต้หวันฮ่องกงก็ต้องกลับมารวมตัวกันอีกครั้งนะเพราะเดิมทีก่อนหน้านี้เมื่อต้นปีที่แล้วก็มีการรวมตัวกันร่วมพลังกันระหว่าง 3 ประเทศ ตอนนี้ก็กลับมารณรงค์อีกครั้งหนึ่ง แต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยบริษัท Disney ที่เป็นเจ้าของ production หนังเรื่องนี้เจ้าของคนทำเนี่ยเขาไม่ได้ทำอะไรผิดกับหนังเรื่องนี้ เขาไม่ได้ละเมิดอะไรใครเลย แต่นักแสดงต่างหากที่เป็นตัวต้นเหตุที่ทำให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ เดี๋ยวเรามาไล่ต่อกันฮะ ทีนี้งานนี้ก็เลยทำให้รู้สึกสงสาร Disney ขึ้นมาเลย ผมก็มองว่ามันไม่ค่อยเป็นธรรมกับ Disney เพราะว่าการที่เราแบนหนังมันจะทำให้หนังขายไม่ออก แต่นักแสดงคนนั้นเนี่ยได้เงินค่าตัวไปแล้ว ตรงนี้มันจะแยกกันแกเพราะว่าเหมือนนักแสดงไม่ค่อยได้รับผลกระทบมากนัก แต่คนที่ได้รับผลกระทบโดยตรงจากการแบนก็คือเจ้าของหนัง ซึ่งก็เป็นความเสียหายเยอะอยู่ แต่ก็ไม่ใช่ว่านักแสดงจะไม่ได้รับผลกระทบนะ นักแสดงจะได้รับผลกระทบในอนาคตที่เขาอาจจะหางานยากขึ้น ฝรั่งต่างประเทศบริษัทใหญ่ก็อาจจะไม่กล้าจ้างให้เขามาร่วมเป็นพรีเซนเตอร์ร่วมเป็นนักแสดงอะไรต่างๆนานาแต่ในจีนเขายังรับงานได้อยู่ งานส่วนใหญ่ที่เขาโด่งดังก็มาจากจีน หนังฝรั่งก็มีบ้างแต่น้อย แต่ก็ต้องบอกว่าหนังส่วนใหญ่จากค่าย Disney นี้เนี่ยไม่เคยทำให้ผิดหวังนะฮะลงทุนมหาศาลอย่างเนื้อเรื่องเอฟเฟกต์นักแสดงเนี่ยไม่เคยทำให้ผิดหวังจริงๆ มีการทุ่มทุนมหาศาลทุกเรื่องเลย อย่างมาเวลหรือจักรวาลมาเวลที่มีความโด่งดังที่เรารู้จักกันในนามของหนัง Avenger Iron Man Thor Hulk ทั้งหลายเนี่ยก็คือเป็นลูกย่อยของ Disney นั่นเอง หรือว่า Disney เป็นบริษัทแม่นั่นแหละ แต่เรื่องแบนมู่หลานนี้เนี่ยก็ยังมีผู้ใหญ่หลายๆคนไม่เข้าใจฮะ อย่างโพสต์หนึ่งที่คนคนนี้เนี่ยเขาก็โพสต์ออกมา โดยสื่อเขาก็เรียกว่าเป็นอดีตบิ๊กข่าวกรองอะไรประมาณนั้น แต่ก็ไม่ได้ยิ่งใหญ่อลังการแบบ CIA ไม่ใช่นะ แต่คือข่าวกรองอะไรเล็กน้อยๆนั่นแหละเขาก็ได้โพสต์บน Facebook ของเขาเอง ซึ่งก็เดี๋ยวนี้คนมีอายุส่วนใหญ่เขาก็จะชอบโพสต์เป็นบทความอะไรต่างๆนานานะฮะทำกันเยอะมาก อันนี้ก็คือโพสต์ที่เขาพยายามจะมาอธิบาย ซึ่งเขาก็เริ่มต้นโพสต์ด้วยการบอกว่าตัวเองไม่เข้าใจว่าจะแบนมู่หลานทำไม แล้วก็ออกมาอธิบายนะว่ามู่หลานเนี่ยมีประวัติเป็นมาอย่างไง แล้วมู่หลานก็ดีนะ แต่ทำไมคนต้องมาแบนอะไรอย่างนี้ คือผมก็จำได้ว่าตอนนั้นนายกก็เคยสอนนะ เมื่อก่อนปีที่แล้วนายกเคยสอนให้ทุกคนต้องเปิด Google มันง่ายนิดเดียวแค่เปิด แต่เขาไม่เปิดฮะ เห็นไหมฮะ ถ้าคุณไป search Google แค่พิมพ์ว่าแบนมู่หลาน คุณจะเจอทันทีเลยว่ามันเกิดกระแสอะไรขึ้น หรือจะเปิดไม่เป็นก็ได้นี่ก็ไม่รู้นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแหละ แต่ถ้าเราไปไล่ย้อนดูโพสต์ของท่านท่านนี้เนี่ย เราจะเห็นว่าส่วนใหญ่เขาจะโพสต์ออกแนวสนับสนุนฝั่งรัฐบาล แล้วก็ออกแนวไม่ถูกใจไม่ชอบใจที่นักศึกษาออกมาเรียกร้องประชาธิปไตยอะไรประมาณนั้น แล้วก็ออกแนวเหมือนเข้าข้างกลุ่มไทยภักดี ถ้าไว้ไล่ย้อนดูจะเห็นว่ามีบทความเยอะแยะไปหมด แล้วส่วนใหญ่คือนั่นแหละสนับสนุนรัฐบาล ไม่เห็นด้วยนักศึกษาทำให้รู้สึกว่าแล้วทำไมถ้าสนับสนุนนายกแล้วควรจะรับคำสอนนายกนะเรื่องเปิด Google แล้วมันไม่ใช่อ่านว่า Google นะ Google Google แต่ก็แปลกจริงๆ เรื่องนี้ผมก็เคยวิเคราะห์เคยคิดมานานแล้วเรื่องการเขียนบทความแล้วจะเห็นว่าผู้ใหญ่มากอายุเชื้อสายจีนหลายคนส่วนใหญ่เลยออกมาเขียนบทความกันแบบนี้เราจะเห็นทั้งบล็อกเกอร์จีนจ้างทั้งอะไรต่างๆนานาแล้วก็เชื้อจีน เขาจะมานั่งเขียนบทความแบบนี้แหละแล้วส่วนใหญ่ก็จะเป็นบทความที่ออกแนวเหมือนให้เราไปคิดตามมูลหรือชักจูงอันนี้ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะฮะก็นั่นแหละแต่คนที่โด่งดังเนี่ยอันนี้เขาไม่โด่งดังนะคนที่โด่งดังจริงๆก็จะเป็นพวกบล็อกเกอร์จีนจ้างแบบที่เคยเป็นนักข่าวมาก่อนอะไรเงี้ยอันนั้นคือคนติดตามเยอะเป็นแสนแต่ก็แปลกตรงที่ว่าเขียนบทความพร้อมๆกันเขียนกันทุกคนเลยราวกับนัดกันไว้อันนั้นก็ช่างมันเถอะทีนี้เรามาเริ่มต้นเรื่องราวที่มีการแบนมู่หลานจุดเริ่มต้นมาจาก Liu yifei นักแสดงชื่อดังที่มีผู้ชายและคนมากมายหลงชอบฮะเพราะหน้าตาสวยเขาได้เป็นตัวเอกของเรื่องหนังมู่หลานในนามฮวามู่หลานโดยเขาได้กระทำความที่ทำให้หลายๆคนไม่พอใจคนที่สนับสนุนฮ่องกงเนี่ยเขาไม่พอใจด้วยการไปโพสต์บนสื่อเว่ยปัวซึ่งเป็นสื่อออนไลน์จีนที่มีผู้ติดตามของเขามีราวๆ67 ล้านคนได้ไปโพสต์สนับสนุนตำรวจฮ่องกงในการกระทำที่เขากำลังทำอยู่ในการเบียดเบียนนักศึกษาในการทำร้ายใช้ความรุนแรงตามรูปนี้เลยฮะเราจะเห็นรูปที่เขาแชร์กันโลกออนไลน์นะฮะรูปนี้เขาโพสต์เมื่อวันที่ 14 เดือนสิงหาคมแต่เป็นปีที่แล้วไม่ใช่ปีนี้นะฮะซึ่งเขาก็ได้แชร์โพสต์จากสื่อของรัฐบาลจีนอย่างเหยินหมิงยื่อเป้านะฮะเป็นสื่อเข้าข้างรัฐบาลอยู่แล้วคือสื่อส่วนใหญ่ก็ต้องเข้าข้างไม่เข้าข้างก็ซวยแต่นี่คือสื่อที่เป็นกระบอกเสียงรัฐบาลโดยตรงโพสต์เมื่อปีที่แล้วอย่างที่บอกแต่ทำไมถึงมามีกระแสปีนี้เพราะว่าเมื่อปีที่แล้วเนี่ยมันยังไม่มีอะไรให้เล่นได้คนยังเล่นอะไรไม่ได้แล้วผลงานของเขาอยู่ที่จีนเนี่ยคือเล่นไปก็ไม่มีค่าคนจีนเขาก็โดนฝังหัวโดนปั่นหัวอะไรให้เข้าข้างจีนอยู่แล้วแล้วใครที่ไปพูดเข้าข้างจีนก็ได้รับเสียงเชียร์อยู่แล้วเป็นปกติทำให้เล่นอะไรไม่ได้แต่ที่เล่นได้ก็เพราะว่ามันดันโยงมาถึงปีนี้แล้วปีนี้ดันมีหนังด้วยทำให้นั่นแหละเป็นเรื่องที่แบนเข้ามาทำให้หนังซวยไปด้วยทั้งรู้ทั้งรู้นะจริงๆเขารู้ทั้งรู้ว่าหนังเนี่ยถ่ายไปแล้วแต่กลับมาทำแบบนี้เดี๋ยวมาไล่ทำลายกันว่าเพราะอะไรคือโพสต์ที่เราเห็นกันบนโลกออนไลน์ก็เป็นโพสต์ที่คนฮ่องกงเขาแคปมาแล้วก็มาแชร์กันทีนี้เราไปดูต้นโพสต์แบบจริงๆณตอนนี้นะฮะจะเห็นว่าเขาเปลี่ยนชื่อแล้วแหละเขาเปลี่ยนจากชื่อตอนแรกที่เราเห็นกันคือชื่อภาษาอังกฤษถูกไหมฮะแต่เป็นภาษาอังกฤษทับศัพท์แต่ตอนนี้เขาเปลี่ยนมาเป็นชื่อภาษาจีนแล้วเพราะฉะนั้นถ้าคนที่จะไปค้นเจอก็ต้องพิมพ์จีนเป็นอ่ะต้องได้คำภาษาจีนเป็นชื่อเขาอ่ะพิมพ์ก็จะเจอแต่ถ้าพิมพ์อังกฤษก็จะไม่เจอนะซึ่งต้นโพสต์เนี่ยที่เขาแชร์มาเดิมทีของสื่อจีนเนี่ยเขาก็เขียนว่าฉันก็สนับสนุนตำรวจฮ่องกงเช่นกันเขานำมาแชร์ต่อโดยการพิมพ์แบบเดียวกันฉันก็สนับสนุนตำรวจฮ่องกงเช่นกันเหมือนพยายามจะเข้าข้างรัฐบาลเข้าข้างตำรวจฮ่องกงให้ทำต่อไปแต่ถ้าเราดูที่แฮชแท็กเขาเนี่ยแฮชแท็กเขาจะไม่เหมือนของเราหรือของคนทั่วไปทั่วโลกเขาใช้กันก็คือของเขาจะมีแฮชแท็กต่อหน้าต่อท้ายคือวิธีการนี้ก็ไม่ใช่ไม่ดีผมว่ามันโอเคนะตรงที่ว่าเขาแฮชแท็กเริ่มต้นเสร็จแล้วเขาพิมพ์อะไรต่อไปมันจะไม่เป็นแฮชแท็กนะจะไม่เป็นลิงก์แต่ถ้าเราไปใส่สี่เหลี่ยมต่อท้ายอีกทีนั่นก็คือแฮชแท็กแบบสมบูรณ์ของจีนนะข้อดีของมันก็คือถ้าเราเว้นวรรค มันก็ยังจะนับเป็นแฮชแท็กปกติถ้าแฮชแท็กแบบเราเนี่ยที่เราใส่กันถ้าเราเว้นวรรคมันจะเริ่มต้นแฮชแท็กใหม่ถูกไหมฮะหรือว่าเริ่มต้นคำใหม่นั่นแหละอะไรเงี้ยอันนี้ก็ถือว่าเอาไปก๊อปมาแล้วก็มาปรับใช้แต่ก็เป็นการปรับใช้ที่ดีใช้ได้ตรงนี้แหละฮะที่ทำให้ประชาชนหลายๆคนไม่พอใจโดยเฉพาะฮ่องกงจุดเริ่มต้นมาจากฮ่องกงนำมาแคปโพสต์มาแล้วก็นำมาไม่พอใจให้ช่วยกันแบนหนังมู่หลานเพราะหนังออกมาพอดี รวมถึงมันก็ลามมาประเทศไต้หวันประเทศไทยทำให้คนทุกคนเนี่ยก็ช่วยกันรณรงค์รวมถึงอเมริกาก็มีฮะกลุ่มคนที่สนับสนุนการชุมนุมในฮ่องกงเขาก็แสดงความไม่พอใจเช่นกันช่วยกันแบนมู่หลานทำให้หนังเกิดความเสียหายเพราะว่ามันไม่ใช่แค่การสนับสนุนตำรวจอย่างเดียวการที่ไปสนับสนุนตำรวจนั้นแปลว่าเขาสนับสนุนให้การใช้ความรุนแรงกับนักศึกษาเห็นได้ชัดว่ามีภาพมากมายส่วนใหญ่คือการทุบตีนักศึกษายิงลูกกระสุนยิงลูกยางยิงแก๊สน้ำตาใส่ลูกตาคนตั้งใจยิงใส่ตาทำให้คนหลายคนมีปัญหาเรื่องตาตาบอดและจริงๆมันก็ไม่ใช่แค่นักศึกษามันมีทั้งคนแก่มีทั้งเด็กมันมีมาหมดเลยคนฮ่องกงตอนนี้ร่วมเรียกร้องกันเยอะมากเพราะเข้าใจถึงสถานการณ์และคนก็ได้นำภาพมากมายออกมาสื่อความหมายอย่างภาพการ์ตูนมู่หลานแล้วนำมาปิดตาข้างหนึ่งก็อย่างที่บอกไปเมื่อกี้ก็คือตำรวจเนี่ยยิงแก๊สน้ำตายิงลูกกระสุนยางใส่ตาผู้ชุมนุมทำให้มีคนบางคนตาบอดไปบางคนตาเลือดออกไหลไม่หยุดไม่รู้จะบอดหรือเปล่าตรงนี้แหละที่ทำให้เขามานำภาพเป็นแบบนี้เพราะตำรวจฮ่องกงรุนแรงเกินไปจนน่าเกลียดแต่ที่เจ็บปวดสำหรับนักแสดงท่านนี้เนี่ยหรือ Liu yifei ก็คือเรื่องนี้เนี่ยเรื่องการแบนมันเกิดข้ามวันเกิดเขาเลยนะฮะก่อนวันเกิดแล้วก็ลามมาถึงวันเกิดเขาจนถึงข้ามมาเดือนนี้ต่อให้เขาโพสต์เมื่อปีที่แล้วก็ตามปีที่แล้วเขาก็โพสต์ในใกล้ๆวันเกิดเขานั่นแหละปีนี้ก็คาบเกี่ยวตรงที่เจ็บปวดตรงนี้แล้วคุณ Liu yifei เนี่ยถ้าเราดูประวัติเขาเนี่ยเขาเกิดวันที่ 25 สิงหาคม 1987 คือตอนนี้จะอายุ 33 ปี แล้วช่วงที่เกิดดราม่าที่มีการแบนเนี่ยก็คือวันเกิดเขาพอดีเลย Liu yifei เนี่ยเดิมทีเกิดที่ประเทศจีน เมืองอู่ฮั่นก็คือเมืองที่เกิดระบาดไวรัสโคโรนาเนี่ยแหละ เกิดที่นั่นแต่พอโตมาได้สักพักสัก10 ขวบเขาก็ย้ายไปที่อเมริกาจนตอนนี้เขาได้สัญชาติอเมริกานะถือเป็นพลเมืองของอเมริกาแล้วก็ไปกับจีนฮะไปกลับไปกลับแบบนี้ตอนอายุประมาณ 15 ปีก็เริ่มไปเรียนที่จีนแหละ ตอนนั้นเรียนแล้วก็เริ่มเข้าการแสดงอะไรต่างๆ แล้วก็เข้าไปออดิชั่น เข้าไปเป็นนักแสดงจนโด่งดังนะฮะ แล้วก็อย่างเงี้ยแหละเขาก็ไปกับจีน ผลงานดังๆที่จีนก็มีมากมาย อย่างที่นำเข้ามาในไทยหนังจีนที่นำเข้ามาก็มีเขาอยู่อย่างคุณอาที่เรียกว่าเอี้ยก๋วยเจ้าอินซีอะไรน่ะ ก็คือชื่อจีนก็คือเสินเตี้ยวเสียหลี่ แล้วก็ยังมีเทียนหลงปาปู้อะไรเยอะแยะไปหมดที่โด่งดังฝรั่งก็มีฮะที่หนังเป็นของหนังอเมริกาเองก็มีแต่ไม่ค่อยดังมาก ส่วนใหญ่จะไปดังที่เป็นซีรีส์เป็นบทละครของจีน และก็อย่างที่บอกไปฮะว่าหนังเรื่องนี้ไม่มีส่วนผิด Disney จริงๆไม่มีส่วนผิดอะไรเลย แต่ซวยเพราะเรื่องนี้ เพราะว่าหนังเรื่องนี้เอาจริงๆนะถ้าเราย้อนไปดูการถ่ายทำของหนังเรื่องนี้เขาถ่ายทำเมื่อปี 2018 ซึ่งถ่ายทำแล้วแล้วเขามาโพสต์ปี 2019 ทั้งที่เขาควรจะรู้ตัวดีว่าถ่ายทำหนังไปแล้วไม่ควรสร้างชื่อเสียให้หนัง ไม่ควรทำให้ใครเดือดร้อนควรจะคิดให้รอบคอบ เพราะว่าการโพสต์แบบนี้มันต้องไตร่ตรองมันต้องรู้อยู่แล้วเพราะมันเป็นความขัดแย้ง แล้วยุคนี้มันยุคออนไลน์ฮะไม่ควรทำแบบนี้มาก แต่เขาก็ยังลงมือทำทั้งที่รู้ทั้งรู้ฮะยุคนี้มันยุคออนไลน์แล้วเวยปัวใครก็สามารถเข้าถึงได้ใครก็สามารถไปแคปมาได้คนฮ่องกงสามารถเข้าถึงเหมือนมีความตั้งใจอะไรแบบนั้น หรือว่าเป็นการเอาใจรัฐบาลจีนหรือเปล่า เพื่อให้ตัวเองอาจจะมีงานเยอะขึ้นหรือเปล่า แต่จริงๆมีวิธีที่ง่ายๆฮะไม่จำเป็นต้องเอาใจไม่จำเป็นต้องความขัดแย้งก็คือการอยู่นิ่งๆ การอยู่นิ่งเป็นวิธีที่ดีที่สุดไม่ต้องยุ่งไงเหมือนไม่รู้ว่าเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยก็อยู่นิ่งๆ มันจะเป็นอะไรที่สวยงามมาก แล้วถ้ามาถามวิเคราะห์นะฮะว่า Liu yifei เขาทำแบบนี้เพื่ออะไรทั้งที่เขาอาจจะอยู่นิ่งๆได้ โดยส่วนตัวเนี่ยผมมองว่ารายได้ส่วนใหญ่ของเขามาจากประเทศจีนถึงเขาจะอยากใช้ชีวิตในอเมริกาก็เถอะ แต่รายได้เงินได้ส่วนใหญ่มาจากประเทศจีน ถ่ายทำอะไรต่างๆนานาก็ดังมาจากประเทศจีนเช่นกัน และบวกกับว่าเขายังต้องไปกับจีนบ่อยครั้งงานอยู่ที่จีนทำให้เขาอาจจะต้องเอาใจรัฐบาลจีนเป็นพิเศษ และคนจีนทุกคนเนี่ยห้ามต่อต้านรัฐบาลจีนอยู่แล้วฮะถ้าต่อต้านก็คือมีอันเป็นไปอ่ะงานเข้าแน่นอนโดนจับตัวไปโดนไปทำอะไรมิดีมิร้ายหรืออาจจะหายตัวไปทั้งชีวิตก็ได้ทำให้ดาราอีกหลายๆคนหรือดาราส่วนใหญ่ต้องเข้าข้างรัฐบาล มีดาราที่เงียบๆก็มีแต่ดาราที่ส่วนใหญ่ที่ดังแล้วก็ต้องเอาใจเป็นพิเศษ อย่างเฉินหลงก็คือการแสดงจุดยืนว่าเข้าข้างรัฐบาล ต่อต้านผู้ชุมนุมอะไรประมาณนั้น เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วถ้าเท่าที่มองคือการหากินทุกอย่างมันก็คือเงินคือการหากินถ้าอยากอยู่ต่อในการหากินกับคนจีน แล้วคนจีนเนี่ยส่วนใหญ่คือทั้งประเทศนั่นแหละโดนฝังหัวด้วยความคิดของคอมมิวนิสต์ต้องรักรัฐบาลถ้าใครไม่รักเนี่ยถือว่าทรยศชาติไม่ใช่รักชาตินะต้องรักรัฐบาล คือรักชาติโอเคแล้วก็ต้องอ้ายตั๋งด้วยอ้ายตั๋งคือรักรัฐบาล ถ้าใครไม่รักก็ลำบากอยู่ยากละทำให้คนจีนทุกๆคนเนี่ยมองว่ารัฐบาลคือสวรรค์คือคนดี รัฐบาลก็พยายามเผยแพร่สื่อที่ล้างสมองพยายามให้ดูเหมือนตะวันตกชั่วร้าย ตะวันตกเนี่ยร้ายกาจชอบทำร้ายนู่นทำร้ายนี่ชอบรังแกจีนแล้วจีนก็เอาชนะได้ จีนทุกวันนี้ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกจนคนจีนเข้าใจว่าประเทศจีนยิ่งใหญ่ที่สุด ไม่สนว่าประเทศไร้คุณภาพอะไรแบบนั้น ก็ไม่รู้ไง เพราะไม่ได้เปิดหูเปิดตา แล้วก็ถูกบล็อกแบนทุกอย่าง Google YouTube Instagram พวกนั้นอะบล็อกหมด เราไม่สามารถรู้อะไรได้ ถ้าอยู่ในจีนเราจะไม่สามารถใช้สื่อพวกนี้ได้เลยทำให้คนจีนเนี่ยแน่นอนต้องเข้าข้างรัฐบาล พอได้ฝังหัวแบบนี้แล้ว พอฝังหัวแบบนี้มันก็มีผลลามมาตรงที่ว่า Liu yifeya เนี่ยเขาต้องหากินในจีน เขาจะทำยังไงให้คนจีนรู้สึกชื่นชอบเขา ก็คือการโพสต์เข้าข้างรัฐบาลไง โพสต์นี้เนี่ยมีคนไลค์เป็น 200,000 กว่าคนนะฮะ รีทวิตของเขาก็เยอะหลักแสน เพราะเนี่ยแหละมันคือผลที่ทำให้เขาจะหากินในจีนได้อย่างยิ่งใหญ่ คนแชร์โพสต์เยอะคนก็สนับสนุนทำให้เขาอาจจะขายของได้หรืออาจจะรับการแสดงได้เข้าไปในหนังหลายๆเรื่อง แล้วรัฐบาลจีนก็ควบคุมละครหลายเรื่องอยู่แล้ว มีรัฐบาลจีนเบื้องหลังทำให้โอเคไอ้นี่เข้าข้างฉันไอ้นี่เนี่ย พูดดีให้ฉันเนี่ยฉันก็เอาเข้ามาอะไรเงี้ยมันจะง่ายมากการที่ไปเข้าข้างใครบางคนเพื่ออะไรบางอย่างเนี่ยมันก็ทำได้จริง ผมก็จะเข้าข้างประยุทธ์เข้าข้างรัฐบาลได้ เพื่อให้เขาเอาผมเข้าไป หรือเหมือนที่คุณปรินากำลังเข้าข้างใครบางคนเข้าข้างพลเอกประยุทธ์อะไรประมาณนั้น และจริงๆรัฐบาลจีนไม่ใช่แค่ฝังหัวให้คนจีนนะยังอุตส่าห์ข้ามประเทศมาฝังหัวให้คนไทยและฝังหัวให้ทุกประเทศทั่วโลกที่มีสื่อจีนอยู่อย่างเครือ X ย่อๆว่าซินละกันฮะเครือนี้เนี่ยก็ออกมาจะออกแนวเข้าข้างรัฐบาลจีนคือเป็นปากเป็นเสียงให้รัฐบาลจีนนั่นแหละ ก็ออกมาฝังความคิดเขียนบทความที่ให้ร้ายกับอเมริกา แล้วก็จีนเป็นคนดีแล้วก็เข้าข้างรัฐบาลอะไรแบบนั้นนี่คือวิธีการแบบจีน ก็เหมือนกับบล็อกเกอร์จีนจ้างเนี่ยเขียนแบบนั้น อย่างเงี้ยอุตส่าห์ข้ามมาเพื่อมาฝังหัวแบบนี้ ต่างกับสื่ออเมริกาหรือสื่อยุโรปสื่อตะวันตกเนี่ยหรือสื่อออสเตรเลียเขาจะไม่ทำแบบนั้นแน่นอนว่าเขาจะมีความเป็นกลาง แม้แต่ VOA Voice of America เนี่ยเป็นสื่อที่ได้รับเงินจากรัฐบาลสหรัฐนะยังไม่เขียนเข้าข้างเลย ยังเล่นงานแบบตรงๆนะถ้ามีข่าวอะไรก็สื่อกันตรงๆ รัฐบาลไม่ดีทำเนี่ยทำนิสัยเสียอะไรเขาก็จะมีเขียนข่าวแบบชัดเจน ไม่ต้องปกปิดแต่เน้นความจริง นี่คือความแตกต่างของจีนกับสหรัฐทำไมถึงทำให้จีนเป็นแบบนี้ทำไมจีนถึงมีตังค์เยอะขึ้น เพราะเขาใช้วิธีแบบเหมือนบริหารด้วยธุรกิจครอบครัว มันเป็นการกระทำที่ไม่โอเค เพราะระดับประเทศไม่ควรฝังหัวเหมือนวิธีการครอบครัวให้รักแค่พรรคอะไรเงี้ยซึ่งวิธีไม่โอเค ผมถึงพยายามจะบอกให้คนไทยทุกคนรู้ความจริงฮะแล้วก็อย่าไปยึดติดไอ้พวกนี้มาก พวกนี้คือมีการจ้างมาทั้งนั้น และเราก็จะเห็นว่าหลิวอี้เฟยเนี่ยเขามีสัญชาติอเมริกาถูกไหมแต่เขาดันไม่เข้าข้างอเมริกา แต่ได้ไปทำสิ่งที่ตรงกันข้าม ก็คือไปเข้าข้างคอมมิวนิสต์เผด็จการอย่างจีน นั่นก็เพราะว่าอะไรนี่ก็เห็นได้ชัดแล้วว่า คนที่เป็นประชาชนอเมริกาไม่เคยถูกล้างสมอง เขาไม่จำเป็นต้องไปหลอกให้คุณต้องรักรัฐบาลหรือรักประเทศชาติ เขาไม่ได้สอนให้คุณต้องทำแบบนั้นไปไม่ได้บังคับเลยแหละ แต่จะมีบ้างในบทเรียนว่ารักชาติก็เป็นเรื่องที่ดี แต่ไม่ต้องมาบังคับแบบนั้นทำให้เนี่ยเห็นไหมฮะหลิวอี้เฟยก็เห็นว่าในเมื่อฉันอยู่อเมริกาสบายแล้วอเมริกาก็ไม่ได้ต้องเรียกร้องให้ฉันทำแบบนี้ ต่อให้ฉันว่าอเมริกาก็ไม่ทำอะไรฉันโอเคสบาย แต่ฉันก็ไปเลือกเข้าข้างในสิ่งที่มันมีผลกระทบต่อฉันเพื่อให้ฉันได้อะไรบางอย่างเข้ามา แต่ถ้าสมมุติต่อให้ทุกวันนี้เนี่ยอเมริกาบังคับว่าต้องเข้าข้างอเมริกา เขาก็ต้องเข้าข้างอเมริกาเป็นหลัก เพราะว่าอเมริกาคือให้ชีวิตเขาที่ดี เขาก็ต้องมองแบบนั้น เพราะเขาอยู่อเมริกาแล้วสะดวกสบาย เขาชอบอยู่เป็นคนจีนเกิดที่จีนแต่อยู่อเมริกา นี่แหละฮะเขาก็เลยต้องเข้าข้างจีนเพื่อให้ได้ ผลลัพธ์อะไรบางอย่างจากรัฐบาล มีงานเยอะๆอะไรประมาณ เพราะว่านับวันอายุก็เริ่มมากขึ้น แต่ผลกระทบของหลิวอี้เฟยเนี่ยก็คือหนักหน่วงในอนาคตนะ ตอนนี้อาจจะไม่เท่าไหร่ เงินเดือนก็ไม่ได้โดนหัก ไม่มีเงินเดือนได้รับเป็นค่าจ้างค่าหนัง แต่อนาคตก็คือหนังใหญ่หนังฟอร์มยักษ์หนังจากตะวันตกหรือประเทศอื่นเนี่ยเขาจะไม่กล้าจ้างแล้ว เพราะว่าเกิดนักแสดงมาทำแบบนี้ทำให้เขาเสียหายอนาคตหนังขายไม่ออกก็ไม่มีใครกล้าจ้างแน่นอนมันต้องน้อยลงหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นอีก แต่จะได้ผลงานจากจีนนั่นแหละเพราะเขาเข้าข้างรัฐบาลจีน แล้วคนจีนถูกใจฮะคนจีนแน่นอนว่าพอมีกระแสดราม่าแบนมู่หลาน คนจีนก็แห่เข้าข้างกันใหญ่เลยนะแต่ไม่ดังมากเรื่องนี้ไม่ดังมากแต่คนจีนมีการคอมเมนต์เข้าข้างหลิวอี้เฟยแล้วก็ด่าคนต่างชาติที่มาแบนด่าไทยด่าไต้หวันด่าฮ่องกงอะไรประมาณนั้นว่าอย่างคนจีนก็ว่าไทยว่าไปดูประเทศตัวเองให้ดีก่อนเถอะค่อยมายุ่งอะไรแบบนั้นเรื่องราวทั้งหมดก็ประมาณนี้ถ้าอยากจะไปดูดราม่าครั้งนี้ใน Facebook หรือใน Twitter ก็เข้าไป #แบนมู่หลานก็ได้หรือ Boycott Mulan เพราะหลายประเทศทั่วโลกตอนนี้ร่วมกันรณรงค์เรื่องนี้ก็น่าสงสารหนังจริงๆนะทั้งหมดก็ประมาณนี้วันนี้ผมก็ต้องขอชิ่งไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ